อ่านยองทุกๆคนทุกท่านครับพบกับผมในต้น TLP ครับและในวันนี้ที่ T4 ครับจะมาคุยกันเรื่องบังเกอร์ B และการข้ามแม่น้ำนะครับ มาคุยกันก่อนเรื่องบังเกอร์ B นะครับอย่างที่ทราบแล้วนะว่าบังเกอร์ B นั้น โดนพังทลายแบบโหดร้ายมากไม่ใช่เพราะว่าบังเกอร์ B นั้นโดนซอมบี้บุกบนชั้นบนสุดแล้วนะแต่ที่ใส่รหัสมันยังพังเลย ผมคิดไว้ว่าไอ้บังเกอร์ B นั้นยังมีผู้รอดชีวิตอยู่นะ แต่สาเหตุที่ซอมบี้เยอะนั้น อาจเป็นเพราะว่ามีซอมบี้ที่มีปัญญาสูงแบบไปบุกบังเกอร์นั้นเพื่อทำลายมนุษย์เนี่ย แล้วทหารก็มาป้องกัน แต่พลาดเหลือทหารคนสุดท้ายแล้วคนคนนั้นก็ได้ทำลายไอ้เครื่องใส่รหัสนะครับทำให้ลงไปไม่ได้ แล้ว ไอ้ตัวที่ไปบุกบังเกอร์บีนั้นอาจจะเป็นบอสใหญ่ที่ อยู่ที่หลุมอุกกาบาตอะไรนั่นนะที่ผมเคยพูดในคลิปก่อนๆนะ แล้วในอนาคตเราอาจจะได้ไปฆ่ามันกับเพื่อนๆของเราก็ได้บางทีมันอาจจะเป็นตัวแมงมุมนะใครจะรู้ผู้พัฒนาบอกว่ามันยังเป็นความลับที่หลุมอุกกาบาตนั่นแหละ แล้วมาต่อกันเรื่องการข้ามแม่น้ำเลยนะครับ การข้ามแม่น้ำ บางคนอาจคิดว่าใช้แค่รถ ATV ไปสินะ คิดผิดแล้วครับ คนคนนั้น คิดผิดแล้วผมไปเจอคลิปในแผนที่มันเปิดนะ ก็เห็นท่าเรือเลย ทำให้ผมคิดว่าต้องใช้เรือไปแน่นอนเลย แต่บางคนก็คิดแบบนั้นเหมือนผมแล้วผมก็ คิดว่า ATV ข้ามแม่น้ำได้เหมือนกันแล้ว ถ้าข้ามแม่น้ำได้บางคนคิดว่าใครจะบ้าขับรถลงแม่น้ำ <laughs> แต่ถ้าสร้างสะพานก็สามารถข้ามไปได้นะครับ ผู้พัฒนาก็สนใจไอ้ รูปตัดต่อของคนต่างประเทศคนนี้อยู่นะ เห็นไหมแบบนี้ ก็ มันเป็นรูปสะพานนะ อาจต้องใช้ไม้ใช้หินใช้เหล็กในการสร้างไปทีละขั้นทีละขั้นนะ แล้ว มันยากนิดหน่อยก็เพราะว่าเกมนี้มัน hardcore อยู่แล้วแล้วทุกคนล่ะคิดยังไงกันนะครับคอมเมนต์กันด้านล่างเลยนะครับ พบกันใหม่ในพรุ่งนี้นะครับ อันยอง